สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดี ลุงพลว่าจะไป ตักบาตรใส่บาตรพี่น้อง ฝนตกหับทาง ฝนตกลัดทาง ไปดูได้เนาะบ่เนาะ ฝนดีแต่ว่า นิดนิดไป อ๋อฝนตกเช้าสบายยางไป มายามฝนเนาะ ฝนก็ตก ฝนตกคักจัง ไปใส่บาตรฝนตก บรรยากาศบ้านหนองแดงจัง บรรยากาศยามมื้อเช้า ลุงพลสิไปใส่บาตรพี่น้อง ไปตักบาตร <laughs> ฝนตกห่ำ โอ้ยฝนดีแล้วจ้ะ ไปไป โอ้ตักเลย ฝนนี่ก็ตกดีนะแท้ มันใหญ่ๆ ใส่บาตร บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ใส่บาตรยามมื้อเช้า ฝนตกห่ำ โอ้ย คิดมา เขาจะตกลงฝนนี่ก็ จึงจะตกก็บ่ มายามฝนก็นั่นแหละพี่น้อง ฝนตกค่ำนะผม เป็นสิ เอาบิณฑบาตไปใช้ ไปเดินทุ่งเยียนหรือ ต่อบ้าน มาต่อโฮมกันนะ ตำโฮมกันใส่บาตร ตักบาตร เป็นไง เป็นไงบ้าน
โหดบ้านเป็นคนตกทำหลักบาทแล้ว
โอ้ยเป็นอะไรพยาบาลเนี่ย
ว่าจะเพิกคนออกอยู่หน่อยนี่แหละ
โอ้ยเพิกกันนะพยาบาลเนี่ย
เออกำลังจะเพิก ที่เขามารับ
ตกพิลึกพิลั่มเลยเนี่ย
เพื่อปีก่อน
โอ้มันจะสู่รักบ้าน
เออรักบาท รักบ้านมาน้องแดง
โอ้
จากกำนันยีท้อง เพิ่นเอาขึ้นหินมาเฮ็ดไว้
เออ
แต่มันจังนั้นโยงยกหกพันบวมเป็นหินมันแกน
เออ
เออชาติใดชาติใด มนหินก็
คนนึงก็เฮ็ดคักเนาะ
วนกลับมา
<laughs> เฮ็ดหอไว้หอรักบ้านว่าซั่น หอรักบ้านบ้านน้องแดง อืม อืม มาใส่บาตร ก็ อ่า ตักบาตรพี่น้อง คนก็เฮ็ดคักขนาด โรงเรียนบ้านหนองแดง บ้านลุงพลอยู่พี่น้อง เป็นบ้านน้อย คนก็คึกคักดีนะ ต้นบกไง ต้นบก ต้นบกกระบก
สาธุ ก็ประกอบน้ำกันเด้อไปซอยเนาะ
เอาว่าเอาว่าน้ำออกแล้วยังบ่ทันได้ออก
อยู่ในกองทางนั้น
ชาวบ้านหนองแดงใส่บาตรพี่น้อง
เออก็ของหมอเนาะ
ฝนตกครับ
เปิดเปิดไปสามสิบกว่าลัง
แล้วเบิ่แล้วบ่
เออปานิ้วอันนี้ปานิ้วอีกสี่สิบบาทพร้อมครอบครัวปาน้อยมาลีเก้าพันสี่พร้อมครอบครัวเนาะสาธุ
ทางนั้นได้มาแล้วบ่จะทางนั้นทางนั้นเบิ่แล้วบ่น้ำท่วมหน้าเขาละตายแล้ว น้ำท่วมหน้าเขา เฮ็ดทางแล้วน้ำท่วมหน้า
แล้วก็
ฝน
ก็เสีย
ปาเมืองอีกของลูกหลานเก้าพันสี่
ตกห้ำเลย โอ้ คนนั่งอยู่
ปาเค้กพร้อมครอบครัวพร้อมครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาท
มีแต่แม่โก้จกออกเลยแต่ของนะ แม่โก้จกหัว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 เลย
ไม่เท่าคำนางอีกเนาะ ห้าหมื่นกีบแล้วก็
เฮ้ยถ่วมท้ายมันล้นนี่นี่นี่
เอ่อรถเพียงรถตีสี่สิบบาทบอก รถตีของครอบครัวอีกสี่สิบบาทเนาะสาธุ อ่ะ ซอยกันเด้อซอยกัน
ขนาดอีมักเล่นเนาะอีอาร์ตเนาะอีอาร์ตตะกี้นะว่าเชียน
เออแล้วก็ ปานงอีก
ปีนี้ท่วม
ของลูกหลานอีกสี่สิบบาทนะ
บ่ได้ว่านตะกี้มันว่านก้อนโม่อีก
เออ เออปานงสี่สิบบาท
บัดมาก็ว่านว่านจืดนี่มันจะท่วมเดียวนี่
แล้วก็ น้องน้ำเผิงเนาะน้องน้ำเผิงอีกหนึ่งแสนกีบเนาะสาธุทั้งนอกอีกเนาะทั้งนอกอีแม่ก็ไล่เกิดทั้งนอกเนาะป้าไม่ยายไม่ลบอีก ไม่ยายไม่ลบอีกเก้าบาทแล้วก็ป้านวลอีกเก้าบาทหนึ่งพันกีบเนาะสาธ
ไป
ุ
งานทำให้ว่าเนี่ยมันพ้นตกงานทำให้นะพระจันทร์ว่ารถคุณใดเขาเขาก็ได้
เออ เออเตรียมบอก
คนเศร้าเลยละบาด มันเศร้า <laughs> ไปตักบาตรโอ้ยฝนหับ ช่วย ก็วงยัง เลิกละหานไป ต้องกินได้ขายมันยังมันยังมา คนเศร้าเมื่อเศร้าเนี่ยฝนตกห้ำยังไง ไปใส่บาตร
ชื่อบ่